ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเซเมนโยส่อหลุดมือ หก ตัวรุกรอลิเวอร์พูลทาบร่วมทัพ แม้ลิเวอร์พูลจะแสดงความสนใจคว้าอองตวนเซเมนโยมาร่วมทีม แต่ถึงขณะนี้กองหน้าทีมบอร์นมัธถูกระบุว่าส่อย้ายไปค้าแข้งกับแมนซิตี้เต็มแก่แล้ว ชั้นใดก็ชั้นนั้นมาร์เกฮีเซนเตอร์ฮาฟทีมคริสตัลพาเลซที่เกือบย้ายไปค้าแข้งกับหงแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์กลายมาเป็นเป้าหมายอีกรายของเรือใบสีฟ้าเช่นกันหลังจากทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเสียสองกองหลังที่บาดเจ็บไปพร้อมๆกัน ทั้งยอสโก กวาดิโอและรูเบน ดิอาส จะอย่างไรก็ตามนักเตะไม่ไร้เท่าใบพุทราฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลจึงมีตัวเลือกรายอื่นๆให้มองหาถมเถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหกสตาร์ดังต่อไปนี้ที่มีฝีเท้าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเซเมนโย ยานดิโอมองเดสโมสรอาเบไลป์ซิกอายุ สิบเก้า ปี เท้าถนัดขวา ประตู หก แอสซิสต์ สอง มูลค่าโดยประเมิน สี่สิบห้า ล้านยูโร สร้างชื่อเป็นปีกตัวจี๊ดในบุนเดสลีกาจากผลงานมีส่วนกับการทำประตูเฉลี่ยเกือบ หนึ่ง เม็ดต่อเกม ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สอง ปีก่อน ดีโอมองเดยังเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของทีมระดับดิวิชั่น สี่ ในอเมริกาอยู่เลย ก่อนได้ย้ายมาเล่นในยุโรปกับทีมเลกาเนสเมื่อเดือนมกราคม และฉับพลันทันใดอาเบไลป์ซิกเล็งเห็นความสามารถของเขาจึงตัดสินใจดึงมาร่วมทีมในอีก หก เดือนต่อมา โดยการจ่ายค่าฉีกสัญญา สิบเจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์ แน่นอนว่าดาวรุ่งทีมชาติไอวอรี่โคสต์ตอบแทนต้นสกัดในลีกเมืองเบียร์ได้ทันทีจากการสอยตะข่าย เจ็ด ประตูและ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นแค่ สิบหก นัดเมื่อนับรวมทุกรายการ มาลิกโฟฟาน่าสโมสรลียงอายุ ยี่สิบ ปีเท้าถนัดซ้าย ประตู สอง แอสซิสต์ หนึ่ง มูลค่าโดยประเมิน สามสิบแปด ล้านยูโร เพิ่งหายเจ็บข้อเท้าจึงลงเล่นในซีซั่นนี้ไปได้แค่ไม่กี่นัดเท่านั้น ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมาระยะหนึ่งแล้ว แต่อาจไม่ใช่ตลาดเดือนมกราคมนี้เนื่องจากสตาร์ทีมชาติเบลเยียม เจ็บข้อเท้าอย่างหนักเมื่อเดือนตุลาคม จนต้องร้างสนามไป สองสาม เดือน อย่างไรก็ดีมีโอกาสเดินเข้าสู่รั้วแอนฟิลด์ในเดือนนี้เช่นกันหากลียงพร้อมขายเขาในราคาที่ย่อมเยา ยานคูบามินเต สโมสรไบรตันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท้าถนัดซ้าย ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ สี่ มูลค่าโดยประเมิน สี่สิบ ล้านยูโร ครองบอลได้ดีแม้จะยิงประตูไม่ได้มาก รวมทั้งยังสร้างโอกาสในเกมพรีเมียร์ลีกได้น้อยไปนิด เล่นในตำแหน่งเดียวกับโมซาลาห์จึงอาจรอเป็นตัวแทนของสตาร์ทีมชาติอียิปต์ในอนาคตได้ แน่นอนว่าดาวเตะทีมชาติแกมเบียจำเป็นต้องพัฒนาทักษะการยิงประตูให้ดีกว่านี้ แม้ลีลาการเล่นของเขาจะแลดูหวือหวาชวนให้น่าตื่นตาตื่นใจ เป็นอีกรายที่ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจเช่นกันนับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน ยี่สิบสี่ ไมเคิล โอลิเซ่ สโมสรไบเยิร์นมิวนิกอายุ ยี่สิบสี่ ปี เท้าถนัดซ้าย ประตู สิบสอง แอสซิสต์ สิบเอ็ด มูลค่าโดยประเมิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร มองจากสถิติโอลิเซ่เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุด เนื่องจากเขาเป็นตัวรุกที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในลีกยุโรป ด้วยเหตุนี้สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสย่อมมีค่าตัวแพงที่สุดเช่นกัน โดยสื่อเมืองเบียร์เผยว่าลิเวอร์พูลต้องควักกระเป๋ามากกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ หากนึกดึงอดีตดาวเตะทีมคริสตัลพาเลซไปร่วมทีม จากผลงานทั้งการพังประตูและแอสซิสต์ในซีซั่นนี้โอลิเซ่จึงขึ้นชั้นเป็นสตาร์ระดับท็อปอย่างเต็มตัวแล้ว และไม่น่าจะถูกเสือใต้ปล่อยตัวในเดือนมกราคม นอกจากนี้เขาได้ค่าแรงกับทีมดังของลีกเมืองไส้กรอกสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ด้วย ลิเวอร์พูลจึงต้องยอมกัดฟันจ่ายหนักกว่านี้ หากหวังได้เขากลับมาลงบู๊ในพรีเมียร์ลีก แบรดลีย์ บาโกล่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงอายุ ยี่สิบสาม ปี เท้าถนัดขวา ประตู ห้า แอสซิสต์ สอง มูลค่าโดยประเมิน เจ็ดสิบ ล้านยูโร ช่ำชองในสถานการณ์ดวลแบบตัวต่อตัว แต่ความโดดเด่นลดลงไป หลังควีชาควาลัสเคเลียย้ายมาสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม แต่ที่แน่ๆกองเชียร์หงแดงให้เห็นคุณภาพของเขาเต็มสองตาแล้วทั้งสองเกมของถ้วยแชมเปี้ยนลีกที่ทั้งสองทีมต่อกรกันเมื่อเดือนมีนาคม มีทั้งความเร็วและลูกล่อลูกชนแถมขยับเข้ามาเล่นตรงกลางได้เช่นกัน นอกเหนือจากตำแหน่งปีกขวา ลงเล่นเป็นตัวจริงตลอด หก นัดของศึกหูใหญ่ซีซั่นนี้ แต่ไม่วายโดนลือกับหงแดงซึ่งติดตามส่องผลงานของเขามาตั้งแต่สมัยที่ขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสเล่นให้กับลียง โรดิโก สโมสรเรอัลมาดริดอายุ ยี่สิบสี่ ปี เท้าถนัดขวา ประตู สอง แอสซิสต์ สี่ มูลค่าโดยประเมิน หกสิบ ล้านยูโร แม้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงน้อยนิดในยุคของกุนซือชาบี้อลอนโซ แต่มีผลงานเกี่ยวข้องกับประตูสูงเฉลี่ยทุกๆ หนึ่งจุดเจ็ด เกม เกือบได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์สมัยที่ยังค้าเกือกในบ้านเกิดกับซานโตส นับเป็นปีกซ้ายชั้นนำคนหนึ่งและแม้จะเหลือสัญญากับราชันชุดขาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่เชื่อว่าสนใจย้ายทีมเช่นกันเพื่อคว้าโอกาสลงสนามมากขึ้นในยุคของกุนซือสเปนิชโรดิโก้ถูกส่งลงเล่นทั้งปีกขวาและซ้าย หากแต่เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลาลีกาแค่ สอง นัด แม้จะได้ลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกเป็นตัวจริงตลอด หก นัด Official สโมสรลิเวอร์พูลประกาศยืนยันในการเซ็นสัญญาคว้าตัวโนอาอาเดโคยาปราการหลังวัย สิบเก้า ปีจากเบอร์ลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาของสโมสรลิเวอร์พูลกับทางโนอาอาเดโคยาปราการหลังวัย สิบเก้า ปีจากเบอร์ลี่ หากย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด โนอาอาเดโคยาเคยมาทดสอบฝีเท้าที่สโมสรลิเวอร์พูลเป็นเวลา หก สัปดาห์ แต่โชคร้ายที่ไม่สามารถเซ็นสัญญาได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่ตอนนี้เขากลับมาอีกครั้งและได้ย้ายจากเบอร์ลี่มาอยู่กับลิเวอร์พูลได้ในที่สุด หลังจากได้รับบาดเจ็บอาเดโคยาได้เล่นฟุตบอลระดับเยาวชนและในที่สุดก็ได้รับการทาบทามจากสโมสรเบอร์ลี่เมื่ออายุ สิบสอง ปี ซึ่งเขาได้ใช้เวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลา เจ็ด ปี จากนั้นกองหลังดาวรุ่งรายนี้ก็ได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อต้นปีนี้และจากนี้เขาจะเริ่มต้นเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะมีแผนที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตข้างหน้าส่วนข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้นนั้นอาเดโคย่าเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรเล่นได้ทั้งสองเท้าซ้ายและขวาเคยใช้เวลาอยู่กับทีมชาติไนจีเรีย ยู ยี่สิบ เคยเป็นกัปตันทีมเบอร์ลี่ ยู สิบแปด เพิ่งเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับเบอร์ลี่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอาเดโคย่าเป็นสไตล์การเล่นแบบกองหลังยุคใหม่ที่เล่นบอลได้ดีใช้เท้าได้ดีมากมีความนิ่งภายใต้ความกดดันมีระยะการส่งบอลที่ยอดเยี่ยมมีไหวพริบทางแท็กติกที่แข็งแกร่งและครองความได้เปรียบในการเล่นลูกกลางอากาศ เขาถนัดเท้าทั้งสองข้างและโดดเด่นในระบบการเล่นที่เน้นการครองบอลการจ่ายบอลไปข้างหน้าและการวางตำแหน่งที่ชาญฉลาดเขาเป็นตัวอันตรายมากในเรื่องลูกกลางอากาศในระดับเยาวชนอยู่แล้วและได้รับการยกย่องในเรื่องความเยือกเย็นในการสร้างเกมรุกอีกด้วย ผู้คนภายในสโมสรลิเวอร์พูลพูดกันเป็นเสียงเดียวทั้งหมดว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ฉลาดมากเพราะแมวมองจากทีม ยู สิบหก บอกว่าเขามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังระดับท็อปได้อย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ สกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่ามิเกล อาร์เตต้ากับการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูล อย่างที่คุณเห็นตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่งของลีกเราได้เล่นในบ้านกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากๆและเราต้องการรักษาตำแหน่งของเราไว้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นเราต้องเล่นให้ยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกมเพื่อคว้าชัยชนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ในเกมนี้แน่นอนว่าพวกเขามีโค้ชที่ยอดเยี่ยมพวกเขามีโครงสร้างที่น่าทึ่งและพวกเขารู้ว่าต้องทำอะไรบ้างในแง่ของการเลือกผู้เล่นที่จะลงสนามสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้พวกเขาสามารถเล่นได้หลายแบบเพราะนั่นจะทำให้พวกเขาแตกต่างไปจากที่เราคาดหวังในวันพรุ่งนี้เล็กน้อยและเราจำเป็นต้องตระหนักถึงเรื่องนั้นแล้วจึงมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราต้องทำและทำให้ได้นั่นคือคว้าชัยชนะ เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อเอาชนะลิเวอร์พูลและเรารู้วิธีที่จะรับมือกับพวกเขาและตอนนี้เราต้องพิสูจน์ให้เห็นในสิ่งนั้นในสนามเท่านั้นผมตื่นเต้นมากเกมนี้เป็นเกมสำคัญที่จะเจอกับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วและเรามีอะไรต้องพิสูจน์กับพวกเขา ตุตโต้สปอร์ตสื่ออิตาเลียนรายงานยูเวนตุสกำลังพิจารณาในการยื่นข้อเสนอในเงินจำนวน สิบสอง ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ยูเวนตุสกำลังพิจารณาทางเลือกต่างๆและพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดและกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมในการดำเนินการในเรื่องนี้ เคียซ่าเปิดใจและยินดีที่จะกลับไปค้าแข้งอย่างเกาโชเซราอีกครั้งเนื่องจากเขาเชื่อว่าเขาจะไม่มีอนาคตในทีมหงส์แดงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ในเวลานี้อย่างแน่นอนทางนี้ลูเซียโน สปาเลตติผู้จัดการทีมม้าลายยังพูดถึงข่าวลือของทีมของเขาที่เชื่อมโยงกับเคียซ่าในเวลานี้ว่าผมดีใจนะที่คุณแจ้งข่าวนี้ให้ผมทราบเพราะเรายังไม่ได้ประชุมกันเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะเลยแต่ผมเพิ่งได้ยินเรื่องนี้เป็นครั้งแรกตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยนะ เกร็ก อีแวนจาก The Athletic รายงานว่าสเตฟาน ไบเซติชหวังว่าเขาจะกลับมาแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลก่อนวันคริสต์มาส แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเขาต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงซ้ำอีกครั้ง ซึ่งขัดขวางความคืบหน้าของเขาในทีมหงส์แดงอย่างมากในเวลานี้ และเป็นไปได้ยากที่ไบเซติชจะลงเล่นได้จนกว่าจะถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างน้อย ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้ ก็คือการได้เล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ